สวัสดีค่ะ โฟกัส จิระกุลค่ะ ตอนนี้นะคะก็มีผลงานก็คือกำลังจะมีซิทคอมหนึ่งเรื่องค่ะ แล้วก็มี Club Friday แล้วก็มีภาพยนตร์อาจจะมีอีกหนึ่งเรื่องค่ะ แล้วก็มี เอ็ม วี ด้วยค่ะอย่าลืมฝากติดตามชมด้วยกันค่ะ ปิดเทอมนี้ค่ะ สำหรับกัสเองกัสเป็นคนไม่ค่อยดูแลแบบภายนอกเท่าไหร่ค่ะ ก็จะใช้การนอนให้เพียงพอค่ะ จะชอบดูแลจากภายในคือการนอนแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ผิวพรรณนะคะ ก็ ดูแลค่ะ ทาครีมบ้าง ขัดตัวบ้างค่ะ เอาวิธีพักผ่อนคลายเครียดของกัสก็คือจะ ว่างเมื่อไหร่จะไปดูหนังค่ะ ไปดูหนังเยอะๆ แล้วก็ไม่ก็ไปเที่ยวต่างจังหวัดค่ะ สองอย่าง ถ้าภาพยนตร์ ขอเป็นภาพยนตร์ต่างประเทศแล้วกันนะคะ ภาพยนตร์ต่างประเทศเรื่องเอ่อ Notting Hill ค่ะ ชอบ Notting Hill เพราะว่าเป็นคนไม่ชอบดูหนังรักโรแมนติกเลยค่ะ แต่ว่าดูเรื่องนี้แล้วแบบเฮ้ยชอบมาก พระเอกนางเอกเคมีเข้ากันมาก บทโอเคชอบหมดเลยค่ะ ก็แฟนคลับนะคะก็สามารถติดตามได้ ในแฟนเพจก็ได้ค่ะ โฟกัส จิระกุลภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ในอินสตาแกรมก็ได้ค่ะ โฟกัสเบบี้ฮิปโปนะคะ ก็ติดตามแค่นี้แหละค่ะ